สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้อมแอมที่ดินนะคะ วันนี้พามารีวิวที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ในซอยสุดสวาทแปดนะคะ ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทนะคะ ต่อตารางวาก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้นะคะ ราคารวมค่าใช้จ่ายนะกรมที่ดินแล้วนะคะ รายละเอียดของที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินหันหน้าด้านทิศเหนือ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ กว้าง หก เมตร หน้าที่ดินกว้างประมาณ สิบสี่จุดห้า เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า เมตรนะคะ ที่ดินยังไม่ถมนะคะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่ดินนะคะ เหมาะสร้างบ้านโกดังหอพักนะคะ การเดินทางนะคะ จากปากซอยสุขสวัสดิ์แปด มาที่ดินนะคะ ประมาณ สองร้อยสิบ เมตรนะคะ จากเซเว่น สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จากเดอะคัลเลอร์รังสิต คลองสี่นะคะ ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร จากโรงเรียนบีคอนเฮาส์แย้มสะอาดรังสิต แปดร้อยห้าสิบ เมตร จากเทศบาลเมืองลาดสวาย หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร จากวัดกลางคลองสี่ สองจุดสอง กิโลเมตรนะคะ จากตลาดกลางลาดสวาย สองจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ จากมาร์เก็ตวิลเลจรังสิต สามจุดหก กิโลเมตรค่ะ จากตลาด เอ ซี คลองสี่ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรนะคะ หากสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะกดดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ จะลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจนะคะ ก็ขอฝากคลิปต่อๆไปของช่องอ้อมแอมที่ดินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ